สวัสดีนักเรียนม.4 ทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปที่2นะคะ ชื่อเรื่องว่าตัวเชื่อมประพจน์ก็จะต่อจากเนื้อหาเรื่องประพจน์ที่เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะทีนี้เรามาดู เขาบอกว่ากำหนดให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษยกตัวอย่างเช่น P Q R S T เราจะให้แทนประพจน์นะคะสำหรับประพจน์ที่ยังไม่กำหนดค่าความจริง เราจะเรียกว่าตัวแปรประพจน์นะคะ โดยที่ตัวแปรประพจน์เนี่ยจะมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อตัวแปรเหล่านี้ถูกระบุค่าความจริงนะคะ ที่เรียกว่าค่าคงที่ประพจน์ ทีนี้เราสามารถสร้างประพจน์ใหม่โดยการนำประพจน์ ย่อยๆนะคะมาเชื่อมกัน ประพจน์ย่อยๆก็คือสมมติประพจน์ P เป็นประพจน์ย่อยเนาะ Q ประพจน์ย่อยนำมาเชื่อมกันด้วยตัวเชื่อมประพจน์จะเกิดเป็นประพจน์ใหม่เรียกว่าประพจน์ประกอบนะคะ เรียกว่าประพจน์ประกอบนะ ทีนี้ประพจน์ย่อยๆเราก็รู้อยู่แล้วเนาะ แล้วนำมาถูกเชื่อมด้วยประพจน์ ซึ่งตัวเชื่อมประพจน์เนี่ยเขาเรียกว่าตัวดำเนินการทางตรรกศาสตร์ มันจะมีอยู่ทั้งหมด5ตัวนะคะตัวแรก อันนี้ก็จะใช้บ่อยๆเนาะ จะเจออยู่ในเรื่องตรรกศาสตร์ตลอดทั้งเรื่องนะคะตัวเชื่อมที่1ก็คือตัวเชื่อมและ ตัวเชื่อมและเนี่ยจะเชื่อมระหว่างประพจน์หน้าและประพจน์หลังนะคะ ตัวเชื่อมและสัญลักษณ์ก็คือ ตัวนี้เนาะ ทีนี้เขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่น จะแทนประพจน์ P และ Q P และ Q เราก็ เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ P และ Q นะ ต่อไปตัวเชื่อมหรือสัญลักษณ์ก็คือตัวนี้ ตัวเชื่อมหรือนะคะ ทีนี้เราจะเขียนแทนประพจน์ P หรือ Q เราก็เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ P หรือ Q เหมือนตัว V อะค่ะ ต่อไปถ้าจุดๆๆแล้วจุดๆๆอันนี้ก็คือตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ มันจะเป็นลูกศรชี้ไปทางขวา เนาะ อันนี้จะเขียนแทนประพจน์ถ้า P แล้ว Q ด้วย อย่างนี้เนาะ สัญลักษณ์ก็คือถ้า P แล้ว Q นะคะ ต่อไปตัวเชื่อมที่4ก็ต่อเมื่อ สัญลักษณ์ก็คือลูกศรชี้สองทางนะคะ เราจะเขียนแทนประพจน์ P ก็ต่อเมื่อ Q ได้ด้วยสัญลักษณ์ P ก็ต่อเมื่อ Q นะคะ ก็ใส่สัญลักษณ์ไปตรงกลาง ต่อไปตัวเชื่อมตัวที่5ไม่เป็นจริงที่ คำว่าไม่เป็นจริงที่ให้เราแทนด้วย นิเสธนะคะ เขาเรียกว่านิเสธนะ สัญลักษณ์ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนตัวหนอนอะเนาะทีนี้เวลาเราจะแทนประพจน์ไม่เป็นจริงที่ P เราก็เขียนแทนด้วย นิเสธ P หรือตัวหนอนแล้วก็ P นั่นเองนะคะส่วนตารางข้างล่างนี้ก็คือสัญลักษณ์พร้อมกับชื่อเรียกทางคณิตศาสตร์นะคะ ต่อไปหนูไปดูข้างล่างนะคะเขาบอกว่าสัญลักษณ์อีกคือขีดเนี่ยค่ะไอ้ไม่เป็นจริงที่ P เนี่ยมันสามารถอ่านได้ว่านิเสธของประพจน์ P หรือจะอ่านได้อีกแบบหนึ่งก็คือ not P เพราะฉะนั้นใครจะอ่านว่านิเสธของ P นิเสธ P ก็ได้ หรือจะอ่านว่า not P ก็ได้นะคะซึ่งค่าความจริงของ not P เนี่ยก็จะตรงกันข้ามกับอะไร ตรงกันข้ามกับ P นะถ้าสมมุติว่า P เป็นจริง not P ก็จะกลายเป็นอะไรนะมาดูในตารางซิตารางหาค่าความจริง นะณตอนนี้ P ของเราเป็นได้2กรณีก็คือจริงและเท็จนะคะถ้า P เป็นจริง not P ก็จะเป็นเท็จ แต่ถ้า P เป็นเท็จ not P ก็จะเป็น จริงนะเพราะฉะนั้นค่าความจริงจะตรงกันข้ามอันนี้จำง่ายนะคะต่อไปตารางด้านล่างคุณไม่ขยายแล้วกันค่าความจริงของ การดำเนินการเชิงตรรกศาสตร์ตัวอื่นๆก็คือเอาง่ายๆก็คือตัวเชื่อมที่เหลืออีก4ตัวเราจะมาเขียนเป็นตารางค่าความจริงได้ยังไงโดยที่ครูจะเขียนตัวเชื่อมทั้ง4ตัวเนี่ยให้อยู่ในตารางเดียวกันนะคะเพื่อง่ายในการจดจำทีนี้เราจะเห็นว่ามีประพจน์ย่อยก็คือประพจน์ P กับประพจน์ Q ถ้านำ P กับ Q มาเขียนตารางค่าความจริง ตารางทั้งหมดนะคะตารางค่าความจริงเนี่ยจะมีทั้งหมด4บรรทัดในกรณีที่มีประพจน์ย่อย2ประพจน์ถูกไหมคะเพราะอะไรเพราะว่า P เนี่ยมีโอกาสเป็นอะไรได้บ้างเราลองมาเขียนเขาเรียกว่าอะไรแผนภาพต้นไม้อะค่ะเหมือนกับความน่าจะเป็นนะคะประพจน์ P ของเรามีโอกาสเป็นได้ทั้งจริง และก็เท็จเนาะอย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะที่ประพจน์ Q ก็มีโอกาสเป็นอะไรได้บ้างเป็นจริงก็ได้เป็นเท็จก็ได้นะคะ ถ้า P เป็นเท็จ Q อาจจะเป็นจริงก็ได้เป็นเท็จก็ได้ มันก็เลยเกิดกรณีขึ้นมาทั้งหมดกี่กรณี 1 2 3 4 กรณีซึ่งมันก็คือ4บรรทัดนั่นเองนะคะที่เราเอามาเขียนทั้ง4กรณีนี้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ทีนี้มาดูตัวเชื่อม ตัวเชื่อมที่1ตัวเชื่อมอะไรคะอันนี้ทบทวนให้อีกรอบหนึ่งอันนี้คือตัวเชื่อม และ ตัวที่2คือตัวเชื่อมหรือตัวที่3ก็คือตัวเชื่อมถ้า แล้วเนาะตัวที่4ก็คือตัวเชื่อมก็ ต่อเมื่อทีนี้เรามาดูทีละตารางแล้วกันเนาะ ตัวเชื่อมและให้หนูดูเลยนะคะถ้าเชื่อมด้วยและเมื่อไหร่ถ้าหน้าเป็นจริงหลังเป็นจริงเอาง่ายๆก็คือจริงทั้งคู่นะคะทั้งหน้าและหลังเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและ ค่าความจริงที่ได้จะเป็น จริง กรณีอื่นๆนะคะกรณีอื่นๆจะเป็นเท็จ หมดเลย เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเชื่อมด้วยและจำง่ายๆก็คือมันจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ เชื่อมด้วยและจะเป็นจริงนะคะอันนี้ ครูจะวงไว้ให้เนาะอันนี้คือสิ่งที่มันต่างจาก กรณีอื่นๆต่อไปตัวเชื่อมหรือตัวเชื่อมหรือเนี่ยมันจะเป็นเท็จกรณีเดียว มันจะต้องเป็น เท็จทั้งคู่ดูนะคะหน้าเท็จหลังเท็จเชื่อมด้วยหรือมันจะเป็นเท็จนะคะ เพราะฉะนั้นกรณีอื่นๆก็จะมีค่าความจริงตรงกันข้ามก็คือเป็นจริงนะเพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายอันนี้คือสิ่งที่มันต่างจากกรณีอื่นๆตัวเชื่อมที่3ก็คือตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียว ดูนะคะกรณีที่2หน้าต้องเป็นจริง หลังต้องเป็นเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะมีค่าความจริงเป็นเท็จกรณีอื่นเขียนผิดเอาใหม่นะ กรณีที่2เนาะจะมีค่าความจริงเป็นเท็จกรณีอื่นๆจะมีค่าความจริงเป็นจริงหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นกรณีที่2แตกต่างจากกรณีอื่นๆตัวเชื่อมตัวสุดท้ายก็คือก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อเนี่ยจำง่ายๆมีลูกศรชี้2ทางแสดงว่าหน้ากับหลังต้องเหมือนกันนะคะถ้าหน้ากับหลังเหมือนกัน จริงก็ต่อเมื่อจริงแบบนี้ให้เราตอบว่ามันเป็นจริง อีกกรณีหนึ่งที่มันเหมือนกันก็คือกรณีที่4เท็จก็ต่อเมื่อเท็จอันนี้นะคะเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อถ้ามันเหมือนกันเมื่อไหร่เท็จก็ต่อเมื่อเท็จให้เราตอบว่ามันเป็นจริงนะคะไม่ใช่เท็จนะ เอาง่ายๆก็คือเหมือนกันเป็น เท็จถ้าต่างกันก็คือกรณีที่เหลืออีก2กรณีให้เราตอบว่า เป็นเท็จนะเพราะฉะนั้นกรณีที่1และ4แตกต่างจากกรณีที่เหลืออีก2กรณี ทีนี้เวลาจำเราก็ลองดูเนาะว่า แต่ละตารางอะค่ะมัน อะไรที่มันแตกต่างกันเดี๋ยวผมทำนี้ให้ดู ได้ไหม ทีนี้ไปอันต่อไปนะคะ กรณีที่ เขาให้ประพจน์มาประพจน์ใหญ่เลย แล้วไม่ได้ใส่วงเล็บมาให้นะเขาบอกว่ามีประพจน์เนี่ยเชื่อมด้วยตัวเชื่อมหลายๆตัว หากไม่ได้ใส่วงเล็บเราจะมีการตกลงว่าเราจะทำอะไรก่อนหลังดูให้ดีนะคะหากไม่ได้ใส่วงเล็บมาจะมีการตกลงลำดับก่อนหลังดังต่อไปนี้กรณี ที่ไม่ใส่วงเล็บเลย เราจะทำนิเสธเป็นลำดับที่1นะคะข้อ1นะลำดับที่1ก็คือทำนิเสธก่อน ลำดับที่2ก็คือทำและหรือ แต่ในกรณีที่และหรืออยู่ติดกัน มันจะต้องมีการเขียนวงเล็บ คั่นไว้เสมอนะคะ ถ้ามันอยู่ติดกันนะ มันจะต้องมีการระบุมาตั้งแต่ต้นว่าจะให้ทำและ หรือว่าหรือก่อน นะคะ ต่อไปลำดับที่ 3 ก็คือถ้าแล้ว ลำดับสุดท้ายก็คือก็ต่อเมื่อนะคะทีนี้ลองมาดูตัวอย่าง เขาบอกว่าจงใส่วงเล็บในประพจน์ตึ๊ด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 นี้ นะคะ ตามลำดับตามการตกลงลำดับก่อนหลังเราก็จะใส่ลำดับแรกที่เราจะทำก็คือนิเสธนะ ตัวหน้าสุดนิเสธตัวนี้เป็นของ P นะคะ เป็นของ P อย่างเดียวนะ แต่เราก็ไม่ต้องใส่วงเล็บเนาะ ต่อไปเรามาดูว่าไม่มันมีนิเสธอีกไหมไม่มีแล้ว ก็ไปดูตัวเชื่อมลำดับที่ 2 ก็คือและ หรือจะเห็นได้ว่า และมีโผล่อยู่ข้างหน้านะคะ ใส่วงเล็บ หรือ ใส่วงเล็บ ต่อไปด้านหลังเลย เราจะเห็นว่าสังเกตนะ มีหรือกับมีและอยู่ติดกันแบบนี้ เราจะ ทำยังไงก่อน เขาจะต้องให้วงเล็บมาก่อนอยู่แล้ว ถูกไหมคะ หลังจากนั้นหนูก็เชื่อม Q หรือวงเล็บ P และ R อันนี้ก็จะเป็นการทำในลำดับต่อไปนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่วงเล็บครูเปลี่ยนเป็นวงเล็บใหญ่ละกันนะคะ ทีนี้เหลือตัวเชื่อมถ้าแล้ว และก็ก็ต่อเมื่อ ถ้าตามลำดับแล้ว ลำดับที่ 3 ก็คือถ้าแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเชื่อมถ้าแล้วก่อน แล้วนำวงเล็บใหญ่ทั้งสองวงเล็บนี้เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเป็นลำดับสุดท้ายนะคะอันนี้ก็คือวิธีการใส่วงเล็บ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 เขาบอกว่าจงเขียนประพจน์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปสัญลักษณ์ พร้อมทั้งหาค่าความจริงของแต่ละประพจน์คำว่าสัญลักษณ์ก็คือเราแทนประโยคนี้ค่ะ ประโยคภาษาไทยเนี่ยเป็น ประพจน์ P Q R S นะคะ แล้วแต่จะตั้งชื่อ ในที่นี้ ครูขอตั้งชื่อเป็น P และ Q นะ มันจะได้ดูง่ายๆทีนี้ข้อ 1 0 เป็นจำนวนนับ และ 6 เป็นจำนวนนับ เห็นตัวเชื่อมไหมคะ ข้อ 1 เชื่อมด้วยตัวเชื่อมและเนาะ แสดงว่าด้านหน้าก็คือประพจน์ย่อยประพจน์หนึ่ง ด้านหลังก็คือประพจน์ย่อยอีกประพจน์หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนสัญลักษณ์ได้เป็น P และ Q โจทย์สั่งอีกว่าเฮ้ยจงหาค่าความจริงของแต่ละประพจน์สิ เราก็ต้องหาประพจน์ย่อยก่อนว่าประพจน์ P เป็นจริงหรือเป็นเท็จ เราก็ดูจากรูปประโยคนะคะ 0 เป็นจำนวนนับ เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ0เป็นจำนวนนับเป็นเท็จนะเท็จและ6เป็นจำนวนนับ6เป็นจำนวนนับเนี่ยจริงแสดงว่า P เป็นเท็จ Q เป็นจริงเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและตอบอะไรถ้าจำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูตารางทุกคนดูนะคะข้างหน้าเป็นเท็จข้างหลังเป็นจริงกลับไปดูตารางสิ ข้างหน้าเป็นเท็จกรณีไหน ข้างหลังเป็นจริงกรณีที่3แล้วเมื่อกี้มันถูกเชื่อมด้วยตัวเชื่อมอะไรนะ ตัวเชื่อมและนะคะก็ดูช่องแรกเพราะฉะนั้นตอบอะไรตอบเป็นเท็จ ก็ตอบเป็นเท็จนะคะ แบบนี้ได้ไหมเพราะฉะนั้นจะต้องเทียบตารางนะคะถ้าใครยังจำตารางไม่ได้ ข้อที่2 9ไม่ใช่9ไม่เท่ากับ0หรือ10ไม่น้อยกว่า9ตัวเชื่อมนะที่นี้ก็คือตัวเชื่อมหรือนะคะ9ไม่เท่ากับ0ถามว่าจริงหรือเท็จคะ เดี๋ยวเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนนะ P หรือ Q ทีนี้เรามาหาว่า9ไม่เท่ากับ0เนี่ยเป็นจริงหรือเป็นเท็จ9ไม่เท่ากับ0เป็นจริงหรือ10ไม่น้อยกว่า9 10ไม่น้อยกว่า9เป็นจริงนะคะเราก็ไปดูซิว่าเฮ้ยตารางค่าความจริงข้างหน้าจริงข้างหลังจริงวืบกลับไปดูนะคะหน้าจริงหลังจริงได้อะไร หน้าจริงหลังจริงเชื่อมด้วยหรือตอบเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบเป็นจริง ต่อไปข้อ 2.3 2.3 บอกว่ารูท2และลบ1เป็นจำนวนจริงเราเขียนสัญลักษณ์ก็คืออะไรคะเรามีตัวเชื่อมและนะเพราะฉะนั้นด้านหน้าก็เป็น P และ Q ทีนี้ประพจน์ P อ่านและแปลกๆรูท2เฉยๆคืออะไรมันเกิดจากการใช้ประโยคร่วมกันนะคะเวลาอ่านก็ตีความแบบนี้เนาะรูท2เป็นจำนวนจริงและลบ1เป็นจำนวนจริง เพราะฉะนั้นเรามาหาค่าความจริงซิว่าประพจน์ P มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะรูท2เป็นจำนวนจริง จริงและลบ1เป็นจำนวนจริงจริง เพราะฉะนั้นจริงและจริงได้อะไรคะถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูตารางนะจริงและจริงจะได้จริงนะคะ ข้อที่4ถ้า1ไม่เป็นสมาชิกในเซต1 2แล้ว1เป็นจำนวนอตรรกยะ อันนี้เชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว เพราะฉะนั้น ด้านหน้านี้เป็นประพจน์ P เนาะ ประพจน์ P ถ้าแล้วกับประพจน์ Q 1ไม่เป็นสมาชิกในเซต1 2ถามว่า1ไม่ได้อยู่ในเซต1 2ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ1อยู่นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเท็จ เท็จแล้ว1เป็นจำนวนอตรรกยะ เป็นเท็จนะคะ เท็จแล้วเท็จได้อะไรขอยกตัวอย่างให้ ดูตารางนิดนึง เท็จแล้วเท็จกรณีสุดท้ายเนาะและเท็จทั้งคู่ เชื่อมด้วยถ้าแล้วกลับไปดูช่องนี้ ตอบอะไรคะ ตอบเป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อที่4 เท็จแล้วเท็จนะ ได้ค่าความจริงเป็น จริง ข้อ 5 ข้อ 5 ตัวเชื่อมก็คือตัวเชื่อมและ รูท3เป็นจำนวนตรรกยะ รูท3เป็นจำนวนตรรกยะ ให้เป็น p ต่อไป เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ใช่จำนวนจริง ก็คือเราใช้อะไรด้วยกันคะ รูท3เป็นจำนวนตรรกยะ และรูท3ไม่ใช่จำนวนจริงนะ เชื่อมด้วยและ q ทีนี้เรามาดู ค่าความจริงแต่ละตัวนะคะ รูท3เป็นจำนวนตรรกยะ เป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ รูท3เป็นจำนวนตรรกยะ เป็นเท็จ และ รูท3ไม่ใช่จำนวนจริง ก็เป็นเท็จอีก เท็จและเท็จได้ เท็จนะ อันนี้ก็คือการหาค่าความจริงพร้อมทั้งเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ แต่ถ้าเขาไม่ได้สั่งว่าให้เขียนประโยคสัญลักษณ์ หนูก็หามาเลย เป็นเท็จ และเป็นเท็จอะไรแบบนี้ แล้วก็ตอบออกมาว่ามันมีค่าความจริงเป็นอะไร นะ ต่อไป แบบฝึกหัด ที่2นะคะ กำหนดประพจน์ p แทนรูท2เป็นจำนวนตรรกยะ รูท2เป็นจำนวนตรรกยะ ประพจน์ q แทน2หาร5เหลือเศษ1ทีนี้เราก็มาดูก่อนว่าเฮ้ยประพจน์ p เนี่ยเป็นจริงหรือเป็นเท็จคะ รูท2เป็นจำนวนตรรกยะเป็นเท็จนะ2หาร5เหลือเศษ1ประพจน์ q เป็นจริง หลังจากนั้นในแต่ละข้อนะคะ14 ข้อนี้ให้หนูเอา p และ q เนี่ยไปแทนลงไปในสัญลักษณ์ต่างๆ แล้วก็หาค่าความจริงออกมา ดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1เนี่ย p และ q เราก็แทนด้วยเท็จและจริง ถ้าไปดูจากตาราง มันตอบอะไรคะ ตอบเท็จ ข้อ2 เท็จหรือจริง ตอบจริงนะคะ หนูลองไปเทียบตารางเอาเองเนาะ หรือใครจะจำอย่างนี้ก็ได้ ครูจะเขียนไว้ให้ ถ้าตัวเชื่อมและ เห็นเท็จ ให้ตอบเท็จ ตัวเชื่อมหรือ เห็นจริง ให้ตอบจริงนะคะ อันนี้อาจจะช่วยได้บ้างเนาะ ส่วนถ้าเป็นถ้าแล้วนะคะ หน้า จริง หลังเท็จ ให้ตอบเป็นเท็จเนาะ และอันสุดท้ายก็ต่อเมื่อ ถ้าหน้ากับหลังเหมือนกัน ให้ตอบจริง จริงนะ ถ้าต่างกัน ให้ตอบเท็จนะคะ นี่คือทริคเนาะในการจำนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูข้อต่อไป ข้อ 3 เท็จแล้วจริง เท็จแล้วจริงได้อะไรคะ ดูนะที่ครูบอกถ้าแล้วหน้าต้องจริงหลังต้องเท็จ แต่อันนี้หน้าเท็จหลังจริง แสดงว่าเราก็ตอบอะไรคะ ตอบจริงนะ ก็คือตอบตรงกันข้ามกับที่ครูเขียนสีเขียวไว้ให้อะเนาะ ได้ไหมคะ ต่อไปข้อ 4 ก็ต่อเมื่อ P เป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อ Q เป็นจริง ก็ต่อเมื่อแบบนี้มันเหมือนหรือมันต่าง มันต่างกันให้เราตอบเป็นเท็จนะคะ ข้อ 5 เนี่ยมีนิเสธแล้วก็มีวงเล็บอีก เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำในวงเล็บก่อน โดยการใส่นิเสธทิ้งไว้ก่อนเนาะค่ะ ในวงเล็บ P เป็นเท็จแล้ว Q เป็นจริง ถ้าเราทำในวงเล็บได้อะไรคะ ดูซิถ้าแล้วใช่หน้าจริงหลังเท็จไหมไม่ใช่แบบนี้ข้างในวงเล็บตอบเป็นจริงอ่ะพอเป็นจริงเจอนิเสธข้างหน้าปุ๊บกลายเป็นเท็จนะคะ ก็คือตอบตรงกันข้าม ต่อไปข้อที่6ทำนองเดียวกันใส่นิเสธไว้ก่อน P เป็นเท็จหรือ Q เป็นจริง ถ้าตัวเชื่อมหรือแบบนี้เห็นจริงให้ตอบจริง มีจริงไหม มีจริงโผล่ไหมคะแบบนี้ มีจริงโผล่มานะ แสดงว่าอันนี้เราตอบเป็นจริง แต่มันติดนิเสธอยู่ เพราะฉะนั้นนิเสธของจริงให้เราตอบเป็นเท็จนะคะอ่ะทีนี้ข้อ 7 เนี่ยนิเสธก็จะเป็นของประพจน์ย่อยแต่ละประพจน์ไปเลย เราก็จะใส่นิเสธให้ติดกับตัวประพจน์ย่อยนั้นเลย P เป็นเท็จก็คือนิเสธเท็จและนิเสธจริง เราก็มาแปลงทีละตัว นิเสธของเท็จก็ได้จริง จริงและนิเสธจริงได้เท็จตัวเชื่อมและเห็นเท็จให้ตอบเท็จ มีเท็จไหมคะ มีเท็จนะ เพราะฉะนั้นหนูตอบเป็นเท็จได้เลย ข้อครูไปอย่างไวเลยนะ ข้อที่ 8 นิเสธเท็จหรือจริง นิเสธเท็จได้เลยคะ นิเสธเท็จได้ จริง จริงหรือจริงไปดูตัวเชื่อมหรือซิ ตัวเชื่อมหรือเห็นจริงให้ตอบจริงเนาะ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เราเห็นจริงโผล่มาแล้ว เราก็ตอบเป็นจริงไปเลย ต่อไปข้อ 9 ข้อ 9 นิเสธเท็จ แล้วจริง นิเสธเท็จได้จริง จริงแล้วจริงเข้าข่ายกรณีหน้าจริงหลังเท็จไหม นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ ถ้าหน้าจริงหลังเท็จให้ตอบเท็จที่เหลือตอบตรงกันข้ามหมดเลย เพราะฉะนั้นอันนี้หน้าจริงหลังจริงไม่ใช่ ก็จะต้องตอบเป็นจริง ข้อ 10 นิเสธอันนี้ Q ขึ้นก่อนก็ต้องเป็นจริงเนาะ Q มันจริง นิเสธจริงแล้วนิเสธเท็จเราก็แปลงออกมา มันก็คือเท็จ แล้วจริง เท็จแล้วจริงใช่ไหมคะ มันไม่ตรงกับที่ครูโน้ตไว้ให้เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ให้ตอบเป็นจริง ข้อ 11 G เอ้ยเท็จพูดผิด ข้อ 11 เท็จแล้วนิเสธจริง นิเสธจริงก็คือเท็จ เท็จแล้วเท็จค่ะ ก็ยังไม่ใช่กรณีสีเขียวอีก มันก็จะต้องตอบเป็นจริง นะคะ ข้อ 12 นิเสธในวงเล็บเท็จก็ต่อเมื่อจริงเท็จก็ต่อเมื่อจริง ถามว่าก็ต่อเมื่อต่างกันหรือเหมือนกันคะณตอนนี้ ต่างกันให้เราตอบเป็นเท็จ พอมันเป็นเท็จปุ๊บเติมนิเสธเข้าไปก็กลายเป็น จริงเนาะ อันนี้คุณไม่เขียนแล้วกัน เป็นจริง โอเค ข้อ 13 ข้อ 13 นิเสธ P เป็นเท็จ และ Q อันนี้ P เหมือนกันก็จะต้องเป็นเท็จด้วย นิเสธของเท็จได้จริง จริงและเท็จ ตัวเชื่อมและถ้าเห็นเท็จให้ตอบเท็จนะ ดูข้างบนนะ ตัวเชื่อมและเห็นเท็จให้ตอบเท็จ ในนี้เราเห็นเท็จโผล่มาแล้ว เราก็ตอบเป็นเท็จไปเลย ข้อ 14 นิเสธ Q ก็นิเสธจริงหรือจริง นะคะ อันนี้นิเสธจริงได้เท็จ เท็จหรือจริง ตัวเชื่อมหรือเห็นจริงให้ตอบจริง เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบเป็นจริง ได้ไหมคะ โอเค ต่อไป ตัวอย่างไม่ใช่ตัวอย่างสิ แบบฝึกหัดข้อที่2นะคะ เขาบอกว่าให้เราหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ ไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการสอนย้อนหลังแล้วก็อาจจะเฉลยให้ เพราะฉะนั้นใครตามไม่ทันข้อไหนหรือฟังไม่ทันฟังย้อนกลับไปเปิดดูได้นะคะข้อ 1 2บวก6บวก4เท่ากับ12หรือ12เท่ากับ2คูณ5บวก2หามาเลยค่ะ ค่าความจริงเป็นอะไรลูก อันนี้ ก็น่าจริงเนาะ หรือเชื่อมด้วยหรือใส่หรือ12เท่ากับ2คูณ5บวก2ก็ยังจริงอยู่ จริงหรือจริงได้อะไรนะคะ ดูที่ครูโน้ตไว้ให้ ถ้าหรือเห็นจริงให้ตอบจริง เพราะฉะนั้นอันนี้ตอบเป็น จริงเนาะ ข้อ 2 ถ้าแล้ว1เป็นจำนวนเฉพาะเป็นเท็จนะคะ แล้ว3เป็นจำนวนเฉพาะเป็นจริง เท็จแล้วจริง อันนี้ให้ตอบจริง ข้อ 3 6 เป็นจำนวนคี่เป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อ 7 เป็นจำนวนคู่เป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อ เมื่อกี้บอกแล้ว ก็ต่อเมื่อถ้าเหมือนกันให้ตอบจริงนะ ที่นี้เท็จทั้งคู่เหมือนกันเราต้องตอบเป็นจริง ข้อที่ 4 1บวก1เท่ากับ2 จริง ก็ต่อเมื่อ2บวก2เท่ากับ5 เป็นเท็จก็ต่อเมื่อแบบนี้ต่างกันให้เราตอบเป็นเท็จ ข้อ 5 ข้อ 5 อะไรเอ่ย ข้อ 5 พายเป็นจำนวนตรรกยะ พายเป็นจำนวนตรรกยะ เป็นอะไร เป็นเท็จเนาะ หรือรูท3เป็นจำนวนอตรรกยะ รูท3เป็นอตรรกยะ เป็นจริง เพราะฉะนั้นตัวเชื่อมหรือครูบอกแล้วว่าหรือเห็นจริงให้ตอบจริง ณ ที่นี้เราเห็นจริง เราก็ตอบจริงไปเลย นะคะ ต่อไปข้อ 6 พายเป็นจำนวนตรรกยะ เอ้าถามเหมือนเดิมเลย แต่เปลี่ยนตัวเชื่อมเป็นตัวเชื่อม และรูท3เป็นจำนวนอตรรกยะก็ยังเป็นจริงนะ ถ้าเป็นตัวเชื่อมและเห็นเท็จให้ตอบเท็จ เราเห็นเท็จโผล่มาแล้ว เราก็ตอบเป็นเท็จนะคะ ข้อที่ 7 0 เอ้ยไม่ใช่0พูดผิด เซตว่างเป็นสมาชิกในเซต1 2 3 4 หรือเซตว่างเป็นสับเซต ตัวนี้คือสับเซตนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหนูไปเรียนในของครูชิชนกอีกทีหนึ่งเนาะ เป็นสับเซตนะคะ ของเซต1 2 3 4 ซึ่งตัวข้างหน้าเนี่ยค่ะ เซตว่างไม่ได้อยู่ในเซตนั้น อันนี้เป็นเท็จนะ หรือเซตว่างเป็นสับเซต ของเซตนี้ถูกต้องนะคะ เซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตนะ ทุกคนจำไว้ เพราะฉะนั้นตัวข้างหลังเนี่ยเป็นประพจน์ที่เป็นจริง เชื่อมด้วยหรือจำได้ไหมเชื่อมด้วยหรือเห็นจริงให้ตอบจริง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็นจริง ข้อ 8 ถ้า 1 เป็นตัวประกอบ 1 เป็นตัวประกอบ ใช่ จริง แล้ว 1 เป็นจำนวนเฉพาะ เป็นเท็จ จริงแล้วเท็จ อ้าวกลับมาดูเร็วๆนานๆจะเจอ ตัวเชื่อมถ้าแล้วหน้าจริง นี่นี่นี่ตัวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษ ตัวเชื่อมถ้าแล้วหน้าจริงหลังเท็จให้เราตอบเป็นเท็จ เฮ้ยอันนี้เป๊ะเลยเป๊ะเลยหน้าจริงหลังเท็จให้เราตอบเป็นเท็จนะคะ ข้อ 9 รูท2เป็นจำนวนจริง เป็นจริง แต่ทีนี้ทุกคนดูคำนี้ให้ดีนานๆจะเจอแล้วเดี๋ยวอาจจะงง คำว่าแต่ก็คือคำว่าและนะ ตัวเชื่อมตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราสามารถแทนเป็นตัวเชื่อมและได้เลยนะคะรูท2เป็นจำนวนจริง แต่รูท2ไม่เป็นจำนวนตรรกยะ รูท2ไม่เป็นตรรกยะ ใช่ ถูกต้อง เพราะรูท2เป็นอตรรกยะ เพราะฉะนั้นจริงและจริง ตอบอะไรคะอันนี้ ตอบเป็นจริง ข้อสุดท้าย ไม่เป็นจริงที่ ไม่เป็นจริงที่คือนิเสธเนาะ ไม่เป็นจริงที่ 4 เป็นจำนวนคู่ 4 เป็นจำนวนคู่ และ 3 เป็นจำนวนคี่ แบบนี้ให้เราทำในวงเล็บก่อน ถูกไหมคะ จริงและจริงได้อะไร จริงและจริงได้จริง เจอนิเสธเข้าไปตอบเป็นเท็จ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของเรื่องที่2นะคะ ก็คือตัวเชื่อมประพจน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยของเรื่องนี้นะ เรื่องย่อยนี้ก็คือการหาค่าตารางค่าความจริง อันนี้ หนูจะต้องจำให้ได้ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนว่าจะจำยังไงนะคะ แต่ถ้าหนูจำตารางนี้ไม่ได้ นึกไม่ได้เลย นึกไม่ออกเลยว่าเชื่อมด้วยถ้าแล้วตอบอะไรบ้าง กรณีไหนบ้าง แบบนี้ค่ะ ก็จะใช้ ตอบคำถามในเรื่องตรรกศาสตร์แทบจะไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตารางนี้คือตารางพื้นฐานสำคัญที่สุดที่หนูจะต้องจำได้ และค่าความจริงของนิเสธหรือ not นั่นเองก็คือให้ตอบเป็นตรงกันข้ามนะคะ โอเคนะวันนี้ก็จะจบคลิปที่ 2 นะคะด้วยเรื่องตัวเชื่อมของตัวเชื่อมประพจน์เนาะแล้วเดี๋ยวคลิปที่ 3 ก็ค่อยว่ากันในเรื่องต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ